มาแล้วมาแล้วนี่มาม่าหลังจากที
รอ
่รอนะครับไหนลองเปิดออโต้เปิด เปิด ว้าวเป็นไงว้าวน่ากินจุงเบยเอาดึงฝาออกเลยดึงฝาออกเลย โอเค โอเค ครับเดี๋ยวใส่สาหร่ายด้วยนี่เรามีสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอ่ะน้องใส่
ถ้าใส่
ไปฉีกมาให้แล้ว อันชิ้นเล็กๆพอ นี่ชิ้นนี้ชิ้นตรงนี้
เอาสองมือสิ
อ่ะ ใส่ไปเลยนี่ด้วยนี่ด้วย
เอาช้อนวางไว้
นี่ด้วยนี่ด้วย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยนั่นแหละทั้งชิ้นเลยลูก ใส่เข้าไปโอ้น่ากินจุงเบย น่ากินจุงเบยโอเค นี่เสร็จแล้วเราก็ผสมกันเอาน้องคนเลย คนให้เข้ากันคนเยอะๆคนเยอะ
เดียวกัน
ๆนะมาช่วยถือก่อนจับน้องจับอันนี้ไว้จับสาหร่ายไว้จับนี้ไว้
มีย่านั่งเฉยๆนั่งเฉย
จับถุงจับ นี่จับถ้วยมาม่าไว้นี่เราต้องผสมกันอย่างนี้ นี่มันจะได้อร่อยอร่อยโอเคไหม โอเคน่ากินจังเลย นี่หยิบสาหร่ายเถ้าแก่น้อยกินอร่อยไหม เยี่ยมไหม เยี่ยม โอเคนะครับได้แล้วมาม่าของออโต้น่ากินไหมเพื่อนๆ โอเคนะลองชิมสิ
มาม่าก็ตั้งแต่
ลองชิมสิ
สาหร่ายเถ้าแก่น้อย
เป็นยังไง ร้อนไหมเป่าก่อน อ้าว แงบ
อร่อย
อร่อยไหม อร่อย โอเค โอเคอ้าววันนี้ออโต้เก่งมากเลยนะครับ ที่ทำมาม่ากินเองนี่ไม่อดตายแล้วบ้านไม่อยู่ก็ทำเองได้แล้วนะ โอเคไหม
โอเค
โอเคเอาบ๊ายบายเพื่อนก่อนเดี๋ยวขอไปกินมาม่าก่อนนะครับบ๊ายบายครับอย่าลืมนะ
กดติดตามช่องน้องออโต้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับ
มันก็เผ็ดอยู่
นะโอเคบ๊ายบายครับ
เผ็ดนิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวน้องกินได้บ๊ายบายทีนึง บ๊ายบาย